ข้อยก็จะมาสุ่มผลให้เบิ่ง อ๋อช่างมันช่างมันช่างมัน test test เฉยๆ เอาละเรามาสุ่มผลดีกว่า อือหือเราได้เป็นผล light บรา ก็ เราก็เมื่อกี้เราก็ test ไป นิดนึง
A few moments later.
เอาล่ะเราก็จะมาสุ่มผลกันต่อหลังจากที่เวลาผ่านมาเนิ่นนาน เอาละโอ้ยรีเลย์นิดนึง Let's go ไปเลยแบบนี้ ปึ๊บเอาละแล้วเวลาลั่นเราจะได้ได้โอ้โหผลแดงแล้วไปลงที่ผลอะไรโอ้โหอย่างเกลือเลย ได้เป็นสโมเกอร์บรา เอาละทุกคนเราก็จะมาสุ่มผลกันเนื่องจากเรารอโรงงานยังไม่เกิด หรือว่าโรงงานยังไม่ เกิดตามเวลามันพอเออเพราะผมอยู่ในเซิร์ฟปกติ เอาละเรามาสุ่มกันดีกว่า Let's go ขอใช้มือหยุดดีกว่า แล้วยังไงแล้วยังไงไม่โดนผล portal แล้วมันมาโดนผล diamond บรา เกลือ เอาละทุกคนตอนนี้ก็มีโรงงานเกิดแล้วตอนนี้เราจะไปตีกันหวังว่าเราจะตีทันนะโอ้โหคน เป็นขยง เรียบร้อยแล้วยังไงโอ้โหยางแหลกเลยทุกคน คนเยอะยางแหลกบางทีมันก็อาจจะมีโปรนะ เอา บางทีก็มีแหลกมาก ยังไงโคตรจะแหลกเลยโอ้ยตีไม่โดนอีกเปลี่ยนแล้วอ่าอย่าไม่ได้ อะไรเราจะไปสุ่มบนดีกว่า ช่างมันเลยกัน ไม่ได้ หัวร้อนพวกเกมอะไรกันเนี่ยเกม Roblox เวียนแล้วไงกู เอาเราช่างมันสุ่มดีกว่า เอาเราก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเอาละ let's go ดันเลย โอ้โหแล้วผลแก๊สไม่โลนและดงไปที่ผลบอม ชีวิตนี่กูจะดีไหมเนี่ย เอาละทุกคนก็หลังจากที่เราผ่านเวลาอันยาวนานมาเราก็จะมาสุ่มผลให้ดูกัน ตอนนี้ผมก็จะไม่มีอะไรทำแล้ว แล้วไง แล้วผล โอ้โห ได้เป็นผลสโมเกอร์ ทำไมชีวิตผมมันลำคุดขนาดนี้ ผมรับไม่ได้ เอาละทุกคนเราก็จะมาสู่ผลกันต่อเนื่องจากบางคลิปเราก็ไม่ได้อัด บางส่วนก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นก็บางทีก็อาจจะมีแค่สมผล แต่ผมก็อาจจะหาอะไรทำไปนั่นแหละ Let's go ลุยกันเลย แล้วยังไงโอ้โหแล้วลงสโมเกอร์อีกเช่นเคย โอ้ลีเชียดบรา เอาละเรามาตีโจรสลัดเกาะกลางกัน ตอนนี้ก็ตีใกล้จะเสร็จแล้ว เอาล่ะเราจะได้เลยคนอื่นจะได้โอเคได้ค่าหัวมาถือว่าสวยอยู่ แล้วยังไง แล้วยังไงได้ไหม ได้มาแล้วโอ้โหดีมาก ขึ้นเลยแบบนี้โอ้โหแล้วมันมีมังกรโอเคแล้วจิบหายแล้วแบบนี้ ป่วย ยูฟ้าเธอได้เลยแบบนี้ อย่ามานะ อย่ามานะ เอาละมาเปิดกันดูดีกว่าว่าเราจะได้อะไร เดี๋ยวเราตายก่อน เอาล่ะเราก็จะมาสุ่มผลกันอีกเลยเช่นเคย หลังจากเรามีกำลังใจในการ โอ้กำลังใจในการสุ่มผลเออใช่ เอาล่ะเวลาลั่น let's go เราจะได้ผลเกลือและผลดีกันนะมาดูกันท่านผู้ชมโอ้โหแล้วผลที่ดีที่สุดนั่นก็คือ มันไม่ได้เกลือว่ะ sorry แล้วไอ้หมอนั่นเป็นแล้ววะบรา ได้ผลเออน้ำ แล้วหมอนี่มันเป็นอะไร อยู่ดีๆมันก็เสียเลือด แล้วเป็นยังไง แล้วเกิดอะไรขึ้น มันบั๊กหรือมันเป็นอะไร เอาเรามาตีกันอีกเช่นเคย เอาละ อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหน เออผมยังไม่ได้เปลี่ยนดาบนะเออลืมลืมบอกไว้ว่าบางเซิร์ฟมันจะมีบั๊กที่มันเป็นบั๊กที่เราเออจะเปลี่ยนอาวุธไม่ได้มันจะเป็นบั๊กเออภาพภาพไม่โหลดแต่ ถ้ามันเป็นบางเซิร์ฟมันก็จะสามารถเปลี่ยนได้โอเคนะเข้าใจไหมคือมันไม่ใช่ว่าเออเกมมันเป็นอะไรแค่บางเซิร์ฟ ได้แล้วผลเรียบร้อย โอ้โห เลเวลขนาดนี้มันยังจะสู้อีก เอาล่ะมาดูกันดีกว่าเราจะได้ผลดีอะไรหรือว่า คุย เหมือนว่าเราจะเจอคนไทยในเซิร์ฟซึ่งเขาสามารถพิมพ์ได้ แต่ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าเออ จุดเอาหมัดอยู่ตรงไหน ก็ผมจะบอกเขาตามมาแล้วกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาคราฟไม่ได้หรือมันเป็นเพราะว่าเขาบั๊ก อันนี้คือจุดที่ซื้อหมัดแวมไพร์หรือว่า เอออะไรวะ เออ ช่างแม่งจำชื่อไม่ได้ช่างมัน ก็เป็นว่าพูดแบบแวมไพร์ก็แล้วกัน ก็มาดูกันว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรบ้าง อ๋อเหมือนว่าเขาจะไม่รู้จักจริงๆนะทุกคนก็ถือว่าดีแล้วที่ เขาพิมพ์ไทยมา เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราเป็นคนดีมาเราก็ต้องมาสุ่มผลเผื่อเราจะได้ของดีบ้าง เอาล่ะ let's go แล้วยังไงแล้วยังไงโอ้โหแล้วไปลงที่ผลเหี้ยอะไรวะเนี่ยบรา ทุกคนผมได้ของเกลือโอ้โน บรา เอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แต่ถ้าเออไม่จะกดกระดิ่งก็แล้วแต่อันนี้ก็ตามความชอบของแต่ละคนก็อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ผมด้วยโอเคไปไปละ